สวัสดีครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถกระบะ4ประตูครับ สวยๆ ราคาเบาๆครับ มานำเสนอให้พี่ๆชมกันหนึ่งคันครับ คันนี้ครับเป็น Toyota Hilux Vigo ครับ 4 ประตู เครื่อง 2005 Intercooler ครับ ปี 08 ครับ คันนี้รถบ้านสภาพเก่าเก็บครับ รถสวยทั้งคันครับ เดี๋ยวผมพาชมรถรอบคันครับ คันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานครับ สีสันโดยรวมทั้งคันครับ รอบตัวสวยงามครับ ริ้วรอยน้อย จะมีตำหนิ ฝากระโปรงหน้าครับกับหลังคา มีริ้วรอยบ้างครับ เล็กๆน้อยๆ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดครับ ซีเรียส เดี๋ยวผมเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ครับ แต่โดยรวมสวยครับ รถคันนี้สีสันทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสีเลย คันนี้รถสภาพเก่าเก็บครับ สีสันทั้งคันแทบไม่เคยทำยางครับ ปี 2021 ดอกลึกๆเลยครับ ใช้งานยาวๆ แม็กเดิมโรงงานครับ ริ้วรอยน้อย เป็นเครื่อง 2005 ครับ ประหยัดน้ำมัน มีบันไดให้เรียบร้อยครับ ขึ้นง่ายลงง่าย มีเคลลี่บอยครับ พร้อมใช้งาน ช่วงล่างนี้ครับ สวยกิ๊บเลย ประมาณนี้ครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดครับ หา4ประตูอยู่ราคาเบาๆ คันนี้ผมขอแนะนำครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2005 ครับ ตัวมีจมูกครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆครับ รถสภาพเก่าเก็บ เดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างทีละจุดครับ อย่างแรกครับน็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับครับ โลโก้ฝากระโปรงเดิมครับ โตโยต้าชัดเจนเม็ดอาร์ครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับผมน็อตฝากระโปรงครับน็อตไม่มีขยับเลยครับผม ราคาแสนกว่าบาทครับ ได้4ประตูโตโยต้าไปขับครับ เบาซุ้มฝั่งซ้ายครับ แห้งๆสวยๆเลยครับผมสติกเกอร์มก.เดิมโรงงาน เพจเดิมโรงงานทุกจุดครับ น็อตแก้มซ้ายครับ น็อตไม่เคยหมุนครับเม็ดอาร์ค ชัดเจนครับ คานหน้าซ้ายครับ โลโก้ตัว L ครับชัดเจน ไล่มาดูกันครับคานหน้า เม็ดอาร์คคมชัด เลขคันหน้าชัดเจนครับ น็อตแก้มขวาครับน็อตไม่เคย ขยับครับ คานหน้าขวาตัว R ชัดเจนครับ โดยรวมคันนี้ ค่อนข้างสวยครับแห้งๆเลย ค่อนข้างรักษามากเบาซุ้มฝั่งขวาครับ สวยๆแห้งๆครับ เครื่องเดิมๆเลยครับไม่มีผุ ประมาณนี้ครับ คันนี้วิ่งมาประมาณแสนกว่าโลครับ ข้างเครื่องครับ ขาวสะอาด ประมาณนี้ครับผม สวยๆแห้งๆครับ ผ้ากันความร้อนหลังเครื่องครับ ไม่มีขาดเลยตึงๆครับ เครื่อง 2005 อินเตอร์คูลเลอร์ครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับ คันนี้โดยรวมนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ผมให้ผ่านเลยครับช่วงล่างแน่นมากเครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำครับ โดยรวมรถมีเสน่ห์ครับรถสภาพเก่าเก็บ แม็กเดิมโรงงานหมดเลย ริ้วรอยน้อยครับ ยางปี 21 เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับผม มือเปิดโครเมียมแล้วเรียบร้อย แผงประตูครับ สวยครับไม่มีแตกหัก ผ้าเดิมโรงงานครับยังขาวสะอาด กระจกไฟฟ้า ประตูเดิมหมดครับ เม็ดอาร์คชัดเจน เรามาดูคอนโซลกันบ้างครับ คอนโซลสวยครับ ริ้วรอยน้อยไม่มีแตกหักครับ คันนี้เป็นรุ่น E นะครับเครื่อง 2005 ดีเซล ที่สำคัญครับ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานครับ ไม่มีขาดเลยครับ ผ้ากำมะหยี่แท้ๆครับใช้งานน้อยๆเลยครับ คันนี้วิ่งมาประมาณแสนกว่าโลครับ เกียร์แมนนวล5 สปีดครับ วิทยุเดิมโรงงานสวิตช์เปิดปิดแอร์ครับ พวงมาลัยเดิมครับผม คันนี้รับรองว่าราคาไม่แรงแน่นอนครับเอื้อมถึงครับผม น็อตประตูไม่มีขยับครับ ภายในค่อนข้างสะอาดครับ น็อตกงน็อตแก้มครับไม่มีขยับ เดิมๆครับน็อตประตู เดิมครับไม่มีขันเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างกันครับ นี่ครับ รถโครงสร้างเดิมครับเม็ดอาร์คสวยคมชัดครับ รถเดิมๆครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับไม่เคย เป็นรถเดิมๆรถบ้านครับใช้งานน้อยๆครับ รถค่อนข้างพร้อมใช้งานครับซื้อเสร็จสามารถขับไปเที่ยวเชียงใหม่ได้เลยนะ ช่วงล่างค่อนข้างแน่นพอสมควรครับ นี่ครับมาดูข้างหลังกัน ผ้ากำมะหยี่เดิมครับไม่มีขาดเลยขาวสะอาดเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานปกติทั้ง4บานครับ ภายในกว้างครับ เบาะเบอร์ขาวสะอาด ผ้าเดิมโรงงาน รถปี08ครับ เบาะไม่มีขาดครับ ใช้งานน้อยๆครับคอนโซล สวยครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดครับ ที่หาอยู่คันนี้ รับรองว่าราคาไม่แรงแน่นอนครับ โครงสร้างครับ รถเดิมหมดครับ จะมี ตำหนิตรงนี้บ้างครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดครับ มาดูแล้วซีเรียสเดี๋ยวผมเก็บสีให้ครับ พอดีรถคันนี้เพิ่งเข้าผมเลยเอามารีวิวให้พี่ๆดูก่อนครับ รถโครงสร้างเดิมหมดครับไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำครับ รถเดิมๆ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ฟิล์มครับ ไฮคูครับรอบคัน ยังสวยเงางามอยู่ครับ ฟิล์มไม่มีลอกไม่มีร่อนครับ เคลลี่บอยครับ ภายในค่อนข้างสวยครับ พื้นขาวสะอาดเลยครับผม ประมาณนี้ครับ มีที่วางแก้วน้ำให้เรียบร้อย หลังคาครับ ใช้คำว่าขาวสะอาดได้เลย ครับ ปกติรถปีนี้ครับ หลังคาจะต้องดำบ้างครับ ประตูเดิมหมดครับ น็อต ประตูไม่มีขันครับ บันไดครับขาวสะอาด เป็นอาร์ครับ เดิมชัดเจนครับทั้งเส้นเลยครับผม แม็กเดิมโรงงานครับ ริ้วรอยน้อยยางดอกลึกๆครับ คัสซี สวยทั้งเส้นครับ เดิมๆอย่างนี้เลย ไม่มีผุไม่มีสนิมครับ สวยครับ เดี๋ยวผมก้มให้ดูคัสซีครับ คัสซีสวยๆแห้งๆครับ คันนี้ขับขี่ค่อนข้างดีมากครับ เครื่องเสียงหวานเจี๊ยบเลย มาดูฝาท้ายกันบ้างครับ ทะเบียน 7608 ครับ รุ่น E ครับ Hilux Vigo มีติดกล้องหลังเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วครับ มาดูเคลลี่บอยกันครับผม แม็กเลเนอร์เดิมโตโยต้าครับ เม็ดอาร์ครับ 2 จุดเดิมโตโยต้าครับ AR ครับชัดเจน มาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ เม็ดอาร์ชัดเจนครับ 2 จุด เดิมครับ AL ครับ ลอนเลนกระบะสวยครับ ใช้งานน้อยครับ ประมาณนี้ครับผม รถค่อนข้างพร้อมใช้งานครับ มาดูใต้ท้องกันครับ สวยๆครับ คัสซีสวยแห้งครับ ยางอะไหล่ยังไม่เคยเอาลงมาใช้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ มาดูแถบนี้กันบ้างครับ สีสันรอบตัวครับ ริ้วรอยน้อยๆเงาๆฉ่ำเลยครับ สีสันทั้งคันครับ บางๆเลยครับผมผมคอยฟังเนาะ นะครับบางมาก คัสซีสวยครับ ทั้งเส้น แห้งๆครับ ท่อเธอเดิม ไม่มีสนิมครับ ยางขอบ15ครับผม รถสวยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภายใน ฝั่งนี้กันบ้างครับผม ภายในสวยครับ เหมือนเดิมครับ ผ้าเดิมโรงงานไม่มีขาด แผงประตูครับ ไม่มีซีดเลย ประมาณนี้ครับ แผงประตูสวย มาดูภายในกันบ้างครับ เบาะขาวสะอาด ไม่มีฉีกขาดครับ ผ้าเดิมโรงงาน รถโครงสร้างครับ เดิมหมดครับน็อตเนิตไม่มีขยับ โครงสร้างเดิมทั้งคันครับ เม็ดอาร์คชัดเจน ครับผม มาดูแถบนี้กันบ้างครับ เม็ดอาร์คครับ สวยเดิมครับ ชัดเจนทั้งเส้นครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างครับ Hilux D4D ครับ แผงประตูครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานครับ ใช้งานปกติทุกบาน แผงประตูสวยใสครับ ไม่มีแตกหักไม่มีซีดนะครับ กุญแจรีโมทเดิมโรงงาน2ดอกครับ รีโมท ปรับเลนกระจกซ้ายขวาได้ครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย คอนโซลสวยครับ พวงมาลัยเดิมโรงงานครับ ลายจากโรงงานยังอยู่ครับ คันนี้วิ่งมาประมาณแสนปลายๆครับ มาดูเบาะกันบ้างครับ เบาะเดิมโรงงานครับ ปีกเบาะครับ ปกติ ถ้าเขาเรียกว่ารถ วิ่งเยอะครับ ขึ้นลงบ่อยปีกเบาะตรงนี้จะทรุดจะขาดครับแต่อันนี้คือผ้าเดิมโรงงาน ถือว่าค่อนข้างใช้งานน้อยมากครับ เขาเรียกว่าทนุถนอมรักษารถครับ เบาะสามารถปรับขึ้นลงได้ครับ เกียร์แมนนวลครับ ก็โดยรวมรถสวยเดิมครับ ประมาณนี้ครับ น็อตแก้มขวาน็อตไม่มีขยับน็อตประตู สวยเดิมไม่มีขยับครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันครับผม ประมาณนี้ครับ รถเบนซ์อาร์คเดิมทั้งคันครับ ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับ รถเดิมครับรถบ้านแท้ๆรถเล่มพร้อมครับ ภาษี68ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับผม คันนี้ครับเลขไมล์ 175,000 ครับ นิ่งๆครับ วิทยุเดิมโรงงาน ใช้งานปกติครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ ลมแรงมาก กระจกไฟฟ้าครับ ใช้งานปกติเลย เดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องตอนสตาร์ทรถกันครับ คันนี้วิ่งมาประมาณ 170,000 กว่าโลครับ รถถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากครับเครื่องดีไม่มีไอเลยครับ รถพร้อมใช้งานมาก คันนี้ซื้อเสร็จครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลยครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างครับผ่านเลยครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำยางพร้อมใช้งานครับ ใช้ได้ยาว เครื่อง 2005 อินเตอร์คูลเลอร์ครับอินเตอร์บนครับผม ปี 08 คันนี้ภาษี 25 มกราคม 2568 ครับ มาดูตัวจริงมาลองขับกันได้ครับ เครื่องดีไม่มีไอ รถค่อนข้างสวยค่อนข้างเดิมครับ สติกเกอร์ เดิมโรงงานครับ สวยครับ พูดได้คำเดียวครับ สวย เอาละครับ คันนี้ครับเป็น Toyota Hilux Vigo ครับ Double Cab 4 ประตูครับ รถปี 08 ครับเครื่อง 2005 Common Rail ครับ Intercooler ครับ รถเป็นรถบ้านครับ รถเล่มพร้อมภาษี 68 รถคันนี้ครับ สภาพ ใช้คำว่าเก่าเก็บได้เลยครับ รถทั้งคัน สีสันแทบจะไม่เคยทำน็อตทั้งคันแทบจะไม่หมุนครับ ยางเยิงสวยคัสซีสวย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ ปี 08 ครับ รถถือว่าค่อนข้างพร้อมใช้งานครับ ก็คันนี้ครับ ผมครับขายในราคา 168,000 บาทครับ ราคานี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาแสนกว่าบาทได้4ประตูโตโยต้าครับ ปี 08 เลยครับ ขึ้นลงง่ายครับ ประหยัดน้ำมัน พี่ๆครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจครับ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 081-7711-685 ครับ หรือเบอร์ 062-238-2519 ครับ ตัวรถครับอยู่ปทุมธานีคลองห้าคลองหลวงครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากจะมาดูรถตัวจริง สามารถเขียนคำว่าอบต.คลองห้าครับ ปักหมุดอบต.คลองห้ามาดูรถได้เลยครับ ร้านอยู่ข้างอบต.คลองห้าครับ ก็ครับผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ